Car Scene Thailand บ้านของคนรักรถยนต์และนวัตกรรมยานยนต์แห่งอนาคต ถ้าคุณหลงใหลในเทคโนโลยีและรถยนต์รุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของโลกยานยนต์ วันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งในรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่หลายคนรอคอยมากที่สุดแห่งปี Honda HR-V รุ่นปี 2026 รุ่นใหม่นี้ไม่ใช่แค่การปรับโฉม แต่เป็นการเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่ ที่จะกำหนดมาตรฐานใหม่ของรถ SUV ขนาดกลางอย่างแท้จริง Honda ได้ยกระดับทุกจุดเด่นของ HR-V ที่เรารู้จักทั้งความประหยัดความน่าเชื่อถือและการใช้งานที่หลากหลายพร้อมเติมเต็มด้วยเทคโนโลยีและดีไซน์ล้ำสมัยยิ่งขึ้น ตั้งแต่แรกเห็น 2026 Honda HR-V มาในดีไซน์ที่ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยกว่าที่เคย เส้นสายของตัวรถคมชัดมากขึ้นโครงสร้างดูปราดเปรียวแต่แข็งแกร่ง ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ที่ดูหรูหรา มีไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวยาวเฉียบคมเสริมความสปอร์ตด้วยกันชนหน้าทรงใหม่ที่ช่วยให้ตัวรถดูมั่นใจและโดดเด่นยิ่งขึ้น ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED แบบแถบยาวเชื่อมต่อทั้งสองฝั่ง เพิ่มความหรูหราและให้ความรู้สึกแบบรถยุโรป ตัวรถมีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความสมดุลระหว่างพื้นที่ใช้สอยและการขับขี่ที่คล่องตัว ระยะฐานล้อที่ยาวขึ้นช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลมากกว่าเดิม พร้อมพื้นที่ภายในกว้างขวางเหมาะสำหรับครอบครัวหรือคนที่ชอบเดินทาง เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เน้นความเรียบหรูและใช้งานได้จริง แผงคอนโซลถูกออกแบบใหม่ให้ดูสะอาดตาและใช้งานง่าย หน้าจอกลางแบบลอยขนาด 10.2 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมหน้าจอแสดงผลสำหรับผู้ขับแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที่สามารถปรับแสดงข้อมูลต่างๆ ได้ตามต้องการไม่ว่าจะเป็นความเร็วระบบนำทางหรือสถานะของระบบไฮบริด ด้านความปลอดภัยและเทคโนโลยี Honda จัดเต็มด้วยระบบ Honda Sensing รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบช่วยขับขี่ในสภาพจราจรติดขัด และระบบเตือนมุมอับสายตารวมถึงกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศาที่ช่วยให้การจอดรถในเมืองเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาก ในส่วนของเครื่องยนต์ Honda HR-V ปี 2026 มีให้เลือกหลายรูปแบบตามตลาดต่างๆ โดยรุ่นมาตรฐานจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร ให้กำลังประมาณ 180 แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์ CVT เพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน สำหรับใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีไฮบริด ก็มีรุ่น E HEV ซึ่งผสมผสานการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์ เพื่อให้แรงบิดที่ตอบสนองทันใจ พร้อมความประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Honda ยังได้ปรับจูนระบบกันสะเทือนใหม่ให้รองรับถนนทุกสภาพได้ดียิ่งขึ้น ลดเสียงรบกวนจากภายนอกและให้การควบคุมที่มั่นคงในทุกโค้ง พวงมาลัยตอบสนองไวทำให้ขับง่ายทั้งในเมืองและทางไกล ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้เก็บเสียงดีขึ้น ให้ความเงียบและความหรูหรามากกว่าเดิม และแน่นอนว่าความอเนกประสงค์คือจุดแข็งของ HR-V เสมอระบบเบาะ Magic Seat ยังคงอยู่ช่วยให้คุณปรับพับเบาะได้หลายรูปแบบตามการใช้งาน จะบรรทุกของยาวของสูงหรือของชิ้นใหญ่ก็จัดการได้ง่ายดาย โดยรวมแล้ว Honda HR-V ปี 2026 คือ SUV ที่ลงตัวในทุกด้านทั้งดีไซน์ที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีที่ครบครันและการใช้งานที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับคนที่มองหารถยนต์ที่มีทั้งความประหยัด ความสบายและความน่าเชื่อถือในหนึ่งเดียว แล้วคุณล่ะคิดว่า HR-V รุ่นใหม่นี้คือ SUV ที่ดีที่สุดของปี 2026 หรือเปล่า คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Car Scene Thailand เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารและรีวิวรถใหม่จากทั่วโลก